เอาเลยครับก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมอันดับ 10 ในช่วงการจัดอันดับเกมมือถือเรียกว่าเผลอแป๊บเดียวเนี่ยก็ใกล้จะหมดปีนี้กันแล้วนะอีกเพียงแค่ไม่กี่วันเนี่ยก็จะเข้าสู่ปีต่อไปกันแล้วเพราะงั้นเนี่ยผมก็เลยจะมาทำการจัด 7 อันดับเกมมือถือที่เอาไว้เล่นข้ามปีแล้วกันก็จะเป็น 7 เกมมือถือที่ผมคิดว่าเหมาะในการเอาไว้เล่นข้ามปีมากๆเลยนะเพราะแต่ละเกมเนี่ยเล่นมันๆเล่นเพลินๆกันทั้งนั้นเลยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมว่าเกมที่ผมเนี่ยจะนำมาแนะนำให้ท่านผู้ชมเอาไว้เล่นข้ามปีเนี่ยมันจะมีเกมมือถือเกมไหนที่ถูกใจท่านผู้ชมกันบ้างหรือเปล่าเราก็ไปเริ่มกันที่เกมที่ 7 กันเหมือนเดิมเลยแล้วกันสำหรับเกมอันดับที่ 7 เนี่ยผมก็อยากให้ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งตัดสินตัวเกมจากภาพที่เห็นแล้วกันนะเพราะจุดเด่นของเกมเกมนี้เนี่ยจะไม่ใช่เรื่องภาพที่สวยงามแต่จะเป็นเรื่องการเล่นหรือว่าระบบการเล่นของตัวเกมนั่นเองนะเป็นหนึ่งเกมที่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้วลองเปิดเกมนี้มาเล่นเนี่ยรับรองว่าดูเวลาชีวิตของท่านผู้ชมได้อย่างยาวๆแน่ๆนะด้วยความที่ตัวเกมเนี่ยระบบการเล่นก็เข้าใจง่ายๆเลยนะครับก็คือเราเนี่ยทำการมีชีวิตรอดให้ได้ไปนานที่สุดนั่นเองนะระหว่างที่เรามีชีวิตรอดเนี่ยเราก็จะทำการฆ่าพวกผีดิบที่มันจะมุ่งมาหาเรานะพอเราทำการฆ่าเสร็จไปเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะ level up นะครับพอเรา level up เนี่ยก็จะมี skill ต่างๆมาให้เราเลือกใช้นะซึ่งเป็นหนึ่งเกมที่ดูดเวลาชีวิตพอสมควรเลยนะครับผมและถ้าเรายิ่งเล่นไปนานๆเวลเรามากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยก็จะมีการผสม skill ให้ได้ skill ใหม่ๆออกมาอีกด้วยเราไปอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะตัวเกมเนี่ยในเวอร์ชัน PC ก็มีหลายคนเนี่ยติดกันงอมแงมเลยนะพอมาลงในเวอร์ชันมือถือเนี่ยผมก็อยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักแล้วก็ได้ลองเล่นกันดูนะครับผมรับรองว่าเล่นมันเล่นเพลินแล้วก็ดูดเวลาชีวิตมากๆสำหรับเกม Vampire Survivor เกมนี้ มาต่อกันที่เกมอันดับที่ 6 กันกับเกมที่มีชื่อว่า Dream League Soccer 2023 สำหรับใครที่เป็นคอเกมฟุตบอลในเวอร์ชันมือถือก็น่าจะรู้จักเกม Dream League Soccer กันเป็นอย่างดีนะเพราะเกม Dream League Soccer เนี่ยตั้งแต่ที่ผมรู้จักเกมนี้มาก็รู้สึกว่าจะมีตั้งแต่ปี 2017 2018 2019 2020 2021 แล้วก็ 2022 นะครับเรียกว่าเป็นเกมที่อยู่ในเวอร์ชันมือถือมาอย่างยาวนานเลยนะครับสำหรับซีรีส์เกม Dream League Soccer เกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวสร้างทีมฟุตบอลในฝันนั่นเองนะครับก็เดินทางมาถึงปี 2023 เนี่ยตัวเกมก็ได้มีการอัปเดตอะไรต่างๆให้ดูดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาพกราฟิกการควบคุม AI อะไรต่างๆพวกนี้นะแล้วก็มีการเซ็นสัญญากับนักเตะดังๆต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเควินเดอะบอยอะไรพวกนี้นั่นเองนะครับเอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบการดูฟุตบอลชื่นชอบการเล่นเกมฟุตบอลในเวอร์ชันมือถือเนี่ยก็ควรจะต้องลองเกมนี้ดูสักครั้งนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่สามารถเอามาเล่นได้เพลินๆเล่นได้มันๆเลยนั่นเองนะ มาต่อกันที่เกมที่ 5 กับเกมที่มีชื่อว่า Shadow Knight อัศวินเงาสำหรับเกม Shadow Knight เกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมแนว Action 2D RPG เน้นการเดินหน้าจากการศัตรูทั้งเหล่ากิกกี้แล้วก็เหล่าบอสที่ขวางทางเราอยู่นะ ส่วนฉากภายในเกมเนี่ยก็จะมีผจญภัยตามฉากในเมืองฉากในป่าฉาก dungeon อะไรต่างๆ พวกนี้จะมีเหล่า monster ที่แตกต่างกันออกไปตามฉากที่เราได้ต่อสู้นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก skeleton พวก orc อะไรพวกนี้นะบอสต่างๆก็ถือว่าออกแบบมาได้ดูดีนะครับตัวละครที่เราบังคับเนี่ยก็จะมี skill ต่างๆที่เอฟเฟกต์สวยงามอลังการ ส่วนในเรื่องการอัปเกรดตัวละครเนี่ยก็ยังมีการอัปเกรดอาวุธอัปเกรด rune อะไรต่างๆนะครับที่มีเราเนี่ยสามารถทำการปรับแต่งตัวละครอัศวินเงาของเราได้หลากหลายมากๆ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเกมต่อสู้แนว 2D ที่เอฟเฟกต์ต่างๆทำมาได้อลังการนะครับเหล่าบอสเหล่าอะไรต่างๆเนี่ยก็ออกแบบมาให้เราเนี่ยสามารถทำการต่อสู้ได้สนุกนะ เพียงแต่ว่าเกมนี้อาจจะไม่ใช่เกมฟรีนะครับเป็นเกมเสียเงิน แต่ราคาเนี่ยก็เรียกได้ว่าถูกมากๆเลยนะครับราคาอยู่เพียงแค่ 10 บาทเท่านั้นนะเทียบกับเงิน 10 บาทแล้วก็ได้เกมที่เล่นมันๆแบบนี้เนี่ยผมก็คิดว่าค่อนข้างคุ้มค่าแล้วก็คุ้มราคามากๆ ใครกำลังหาเกมไม่กินสเปคต่อสู้มันๆเนี่ยเกมนี้ผมก็แนะนำเลยนะครับ มาต่อกันที่เกมที่ 4 กับเกมที่ผมคิดว่าถ้าใครดูคลิปจัดอันดับของช่องผมมาโดยตลอดปีนี้เนี่ยก็น่าจะคุ้นชื่อกับเกมนี้กันเป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยนำเอามาแนะนำบ่อยมากๆ กับเกมที่มีชื่อว่า One Piece Fighting Path เกม One Piece Fighting Path เนี่ยก็ถ้าจะให้ผมยกเกม One Piece ที่ดีที่สุดในเวอร์ชันมือถือตอนนี้เนี่ยผมก็น่าจะยกให้กับเกมนี้นะด้วยความที่ตัวเกมเนี่ยมีภาพที่สวยงามนะครับด่านต่างๆ ก็อ้างอิงตามอนิเมะนะแล้วค่อนข้างเหมือนกันมากๆ ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี skill ที่อลังการกันทั้งนั้นเลยนะ ระบบการต่อสู้ก็ถือว่าทำมาได้ดีนะครับ PVP ก็ทำมาได้ดูดีเหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าถ้าเราเป็นคนไทยเข้าไปเล่นเกมนี้เนี่ยก็อาจจะมีปัญหาเรื่อง ping นั่นเอง ส่วนตัวละครเนี่ยก็มีการอัปเดตเข้ามาใหม่ๆเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นตัวละครล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นโบอาแฮนค็อกนะครับผมในช่วงสงครามมารินฟอร์ดนะ และในอนาคตนะครับผมในปีหน้าก็จะมีตัวละครอย่างแชงคูที่เป็นสี่จักรพรรดิด้วยนั่นเองนะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเจ้าตัวละครแชงเนี่ยเข้ามาในเกม One Piece Fighting Path นะครับ Effect Skill มันจะทำมาได้อลังการขนาดไหนนะ ส่วนในเรื่องโมเดลเนี่ยก็ต้องบอกว่าเท่อยู่แล้วนั่นเองนะครับก็ถือเป็นอีกหนึ่งเกม One Piece ที่ผมคิดว่าถ้าใครที่เป็นแฟนๆเกม One Piece นะครับผมแล้วกำลังหาเกม One Piece ในมือถือเล่นก็น่าจะไม่มีเกมไหนที่ดีไปกว่าเกมนี้อีกแล้วนะครับทั้งภาพกราฟิกเอฟเฟกต์ skill ตัวละครอะไรต่างๆนะครับผมเรียกว่าทำมาได้ดูดีมากๆ ก็ขอฝากไว้ด้วยละกันกับเกม One Piece Fighting Path เกมนี้ มาต่อกันที่เกมที่ 3 นะครับ กับเกมที่มีชื่อว่า CarX Street ก็ถ้าพูดถึงเกมแนวแข่งรถในเวอร์ชันมือถือที่น่าจะร้อนแรงแล้วก็มีหลายๆ คนเนี่ยรอคอยกันมากที่สุดในปีนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมที่มีชื่อว่า CarX Street อย่างแน่นอนนะครับก็จะเป็นเกมแข่งรถจากประเทศรัสเซียนั่นเองนะตัวเกมก็จะมาเป็นเกมแข่งรถ Open World นั่นเองนะครับผมที่เราเนี่ยจะสามารถไปแข่งไปทำภารกิจตามจุดต่างๆ ได้อย่างอิสระนะ ก็ถ้าให้นึกว่ามันคล้ายเกมไหนในเวอร์ชัน PC ก็คงจะคล้ายกับเกม Forza Horizon นะครับผมก็ดูคล้ายๆกันอยู่นะครับถ้าเราไม่ไปเทียบเรื่องภาพกราฟิกนะเพราะเกม PC กับเกมมือถือเนี่ยก็แตกต่างกันพอสมควรอยู่แล้ว แต่ว่าเกม CarX Street เนี่ยก็จะมีในเวอร์ชัน PC ด้วยนะครับผมจะลงใน Steam นะ แต่เราก็ต้องมารอดูกันว่าในเวอร์ชัน PC เนี่ยจะเปิดตัวตอนไหน ส่วน CarX Street ในเวอร์ชัน mobile เนี่ยก็ได้ทำการเปิดตัวแล้วนะครับ แต่ว่าจะเป็นทางฝั่งของ iOS นะ ส่วน Android ก็น่าจะต้องรอไปก่อนนะครับ ส่วนจะเปิดตัวในประเทศไทยตอนไหนเนี่ย อันนี้ก็ต้องรอกันอีกทีนะ ผมคิดว่าน่าจะภายในปีหน้าอย่างแน่นอน แต่ว่าใครที่กำลังหาเกมแนวรถแข่งภาพสวยนะครับผม แล้วก็มีรถให้เลือกซื้อหลากหลายเนี่ย ผมก็แนะนำเกมนี้เลยนะครับผม CarX Street นะทำมาได้ดีสมกับคำล่ำลือแน่นอน มากันที่เกมอันดับที่ 2 กับเกมที่มีชื่อว่า Battlefield Mobile เกม Battlefield Mobile เนี่ยก็จะเป็นเกมแนวทำสงครามที่โด่งดังมากๆจากค่าย EA นั่นเองนะครับ ในเวอร์ชัน PC ก็มีมากมายหลากหลายภาคมากมายนะ แต่ว่าในเวอร์ชันมือถือตัวนี้น่าจะเป็นตัวแรกนะครับผมที่ทางค่ายเนี่ยนำมาเปิดในเวอร์ชันมือถือนะ ก็สำหรับเกม Battlefield Mobile เนี่ยก็จะเป็นเกมมือถือแนวทำสงครามนั่นเองนะครับ ตอนนี้ในเวอร์ชัน beta รู้สึกว่าโหมดที่ฮิตในการเล่นกันก็จะเป็นโหมดในการยึดจุดนั่นเองนะ จะมีจุด A จุด B จุด C อะไรต่างๆ ก็ว่ากันไปนะครับ ทีมไหนสามารถยึดจุดได้มากกว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝ่ายชนะนั่นเองนะ ส่วนการเล่นก็จะมีทั้งการเดินไปยิงกันตามปกตินะครับ มีอาวุธปืนให้เลือกมากมายหลากหลาย หรือว่าเราจะใช้พวกรถถังอะไรต่างๆ พวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะ เพราะตัวเกม Battlefield เนี่ยหลักๆ ก็จะเป็นเกมแนวทำสงครามกันอยู่แล้วนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ตอนนี้เนี่ยกำลังเปิด test บน Google Play Store โดยที่เราสามารถเข้าไปทำการดาวน์โหลดผ่าน Google Play Store ไทยได้เลยนะ ไม่ยุ่งยากไม่ต้องไปมุดอะไรเสียเวลานั่นเองนะครับ ก็ต้องมารอดูกันว่าถ้าเกมนี้เปิดตัวในปีหน้าเนี่ยมันจะเป็นเกมที่ปังหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าเกมอันดับที่1เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นเกมคู่แข่งโดยตรงกับเกมนี้เลยก็ว่าได้นะ และก็มากันที่เกมอันดับที่ 1 ที่ผมบอกไว้ว่าเป็นเกมคู่แข่งของเกม Battlefield Mobile อย่างเกม Call of Duty Warzone Version Mobile นะ ก็สำหรับเกม Call of Duty Version Mobile เนี่ยเกม Call of Duty Warzone ก็ไม่ใช่เป็นเกมแรกนะครับ ถ้าเรายังจำกันได้ย้อนไปประมาณปี 2 ปีที่แล้วเนี่ยก็จะมีเกม Call of Duty Mobile อยู่นั่นเองนะครับ เปิดโดยทางค่าย Garena นะ ซึ่งตัวเกมเนี่ยก็ถือว่าทำมาได้ดีนั่นเองนะครับผมแต่ว่าก็น่าจะเป็นเกมที่เก่าแล้วนะ ในปีหน้าผมคิดว่าหลายคนก็น่าจะพูดถึงเกม Call of Duty Warzone Mobile มากกว่านะครับ ก็สำหรับเกม Call of Duty Warzone Version Mobile เนี่ยก็จะเน้นไปทางด้านโหมด BR นะครับผมหรือว่าโหมด Battle Royale นั่นเองนะครับก็จะมีของเล่นต่างๆ มากมายนะ ตามในเวอร์ชัน PC เลยนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวเกมก็กำลังเปิดให้ test อยู่ด้วยนั่นเองนะครับผมเพียงแต่ว่าการที่เราจะเข้าไป test เนี่ยมันอาจจะยุ่งยากกว่าเกม Battlefield Mobile อยู่พอสมควรนะเพราะต้องมีการเปลี่ยน store อะไรต่างๆ มากมายนะครับผมแต่ถ้าใครที่รอได้ก็แนะนำว่าให้รอให้มันเปิด test เหมือน Battlefield ก็ได้นะครับหรือไม่ก็รอตัวเต็มไปเลยก็ได้นะสำหรับใครที่อยากเล่นเกมแบบจริงๆจังๆนะครับผมไม่ต้องมาห่วงการเลียดีอะไรต่างๆ พวกนี้นะ ก็สำหรับเกมอะไรที่หนึ่งเนี่ยก็ขอฝากไว้ที่เกม Call of Duty Warzone Mobile แล้วกันนะครับเป็นหนึ่งเกมแนวทำสงครามโหมด BR ที่โคตรจะมันมากๆนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างเลยครับผมสำหรับ 7 อันดับเกมมือถือมันๆที่เอาไว้เล่นข้ามปี 2022 ไปปี 2023 นะ ก็ถ้าถูกใจเกมไหนหรือว่าชื่นชอบเกมไหนนะครับทั้งชื่อเกม แล้วก็ลิงก์โหลดเกมเนี่ยผมจะทิ้งเอาไว้ให้ใต้คลิปเลยนั่นเองนะ ก็เกมที่ผมนำมาแนะนำในคลิปนี้นะครับผมเข้าไปเล่นได้ทุกเกมในตอนนี้นะ ไม่มีเกมไหนที่ต้องเข้าไปลงทะเบียนนะ เพราะถ้าเข้าไปลงทะเบียนแล้วก็จะไม่สามารถเล่นข้ามปีได้นั่นเองนะครับกันว่าสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นี่แหละครับผมไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปเกม จัดอันดับคลิปหน้านะครับก็น่าจะเป็นคลิปการจัดอันดับเกมมือถือน่าเล่นในปีหน้าแล้วนะครับเพราะปีนี้ก็น่าจะไม่มีการจัดอันดับเกมมือถืออีกแล้วนะครับผมก็น่าจะเป็นคลิปการจัดอันดับเกมมือถือคลิปสุดท้ายของปีนี้ในช่องของผมนะก็ว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายแล้วกันนะครับก็ขอให้เที่ยวปีใหม่กันอย่างมีความสุขด้วยแล้วกัน